ค่ะ200 บาท ได้สองวงถูกต้องแล้วนะคุณพี่ อันนี้คือ
ทำไม
เรียกด้วย ไม่เอาภาษาบ้านเธอ ไม่เอาภาษาบ้านเธอ อะไรนะ ไม่เอาภาษาบ้านเธอ
ก็บ้านเธอก็อย่างนี้แหละ
ไม่มึงไม่เรียกแบบนี้นะ
ฉันเรียกเองนะ
นั่นแหละเอาแบบที่เธอเรียก เร็วๆ
สุขใดเล่าจะเท่าบ้านเรา ตอนนี้อยู่บ้าน
พอแล้วไหม
เขิน เขิน
เป็นไงบรรยากาศอยู่บ้านช่วงเนี้ย
บรรยากาศอยู่บ้านตอนกลางคืนฝนตกตอนเช้าแดดร้อนมาก ดูหน้าสิเหงื่อออกหูดังแล้ว
เงียบเนาะ
เออเดี๋ยวนี้เงียบ ดูไก่สิเอาตัวไหนต้ม
พูดเสียงดังหน่อย
พอแล้วพูดเสียงดัง รถสิบล้อมาเขาถามค่าสิ
ไอ้ปูจะโตอยู่หัน
ตัวเดียว
ไอ้ปูย่างอยู่ใช้เฮากำลังย่างออกมา หน้ามันย่างนี้เลยนะบาง
วันนี้บรรยากาศดีนะวันนี้ดูท้องฟ้าปลอดโปร่ง
ดีที่เด็ดและร้อนมากเลย เป็ดย่างซ้ำหนีบ่แม่เป็ดย่างซ้ำหนีบ่ สองตัวนี่นะ ตัวเถิกบ่มีบ่
บ่